สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊าเนาะ วันนี้อันก็จะมาเก็บมะเขือคืนนะเจ้า ไปใส่ยำผักกาดดองหรือยำผักกาดส้มเฮานะเจ้า ปลูกอะหยังได้กินอันนั้นเนาะ ปลูกบะเขือได้กินบะเขือนะเจ้า อันนี้บะเขือรอดตายจากน้ำท่วมขังนะเจ้า อ่า รอดอยู่นะเจ้า สี่ห้าต้นเนาะ รอดพอได้กินนะเจ้า ส่วนบะเขือปูหรือว่า อ่า มะอึก อ่า อยู่ข้างหน้าอันนี้ก็สู่ขิตเรียบร้อยนะเจ้า แต่เหลืออยู่หนึ่งต้นเนาะ เสียดายมากๆนะเจ้า หน่วยเต็มต้นเนาะ ตายเรียบร้อยนะเจ้า อันนี้กะยำผักกาดส้มนี่ก็ขาดบ่ได้ก็บะเขือคืนนะเจ้า มันจะเปิงกว่ามะเขือเปราะนะเจ้า หมดเรียบร้อยแล้วไปดูแม่ยำผักกาดส้มกันดีกว่านะเจ้า หมดละเจ้า หมดเกลี้ยงต้นเลย อันนี้ก็เป็นผักกาดส้มนะเจ้า ดองไว้ประมาณสามวันนะเจ้า เปรี้ยวเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังไม่ได้ยำอย่างสักอย่างเตือนนะเจ้า มาดูเครื่องยำเนาะ เอาข่ามาฟักนะเจ้า ฟักอ่อนๆเลยนะเจ้า กำเดียวก็จะไปตำนะเจ้า ตำขิงตำข่าเนาะ แม่ใช้วิธีตำนะเจ้า หรือจะฟักอ่อนๆก็ได้นะเจ้า อันนี้ก็เป็นขิงนะเจ้า ขิงแก่เฮานี่แหละเจ้า มาหั่นมาซอยใส่ครกลงไปเลยเนาะเจ้า ตามด้วยถั่วเน่าแคบนะเจ้า เอาไปย่างให้ก่อนนะเจ้า อายำผักกาดส้มนี่ของยำผักกาดแบบเมืองเหนือนี่ขาดบ่ได้ถั่วเน่านะเจ้า ตามด้วยกะปินะเจ้า กะปิเอาไปย่างไฟให้ก่อนนะเจ้า มันจะหอมกว่าเนาะ อ่า ใส่ผงนัวเล็กน้อยนะเจ้า ใส่ไปเลย ตามด้วยเกลือป่นเนาะ เกลือนี้ถ้าจางเกลือเขาตามทีหลังได้นะเจ้า แต่ใส่ไปก่อนพอประมาณเนาะ พริกแห้งป่นนะเจ้า พริกแห้งคั่วนะเจ้า พริกป่นคั่ว ใส่ไปเยอะๆเลยนะเจ้า เครื่องจะนักจะน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่ปริมาณผักดองของเฮาเนาะ ผักดองนักก็ใส่เครื่องนักนะเจ้า ผักดองน้อยก็ใส่เครื่องน้อยนะเจ้า เอาเฮาก็กะปริมาณเอานะเจ้า สูตรของแม่นี่บ่ตายตัวนะเจ้า ทำตามวัตถุดิบที่เฮามีนะเจ้า อันนี้ก็เป็นมะเขือคืนที่เฮาไปเก็บมาตะกี้นะเจ้า ล้างเสร็จเรียบร้อยเนาะ มาหั่นมาซอยบางๆนะเจ้า ยำผักกาดดองนี่ขาดบ่ได้มะเขือคืนนะเจ้า ตามด้วยหอมบัวหอมแดงนะเจ้า มาหั่นมาซอยบางๆเลยเนาะ ส่วนต้นหอมผักชีนี่ขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า ถ้าเฮากินแล้วเฮาค่อยโรยนะเจ้า คืออันนี้คือปริมาณมันเยอะมากนะเจ้า ก็กินบ่หมดเฮาก็ยังบ่ใส่นะเจ้า อันนี้ก็ตักเครื่องแกงนะที่เฮาตำตะกี้นะใส่ลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า อ่า ตามด้วยมะเขือคืนนะเจ้า แล้วก็หอมแดงที่เฮาหั่นเฮาซอยตะกี้นะเจ้า มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า อ่า เต็มหม้อเลยเนาะ อันนี้ก็กินได้เป็น สามสี่ วันปุ้นละเจ้า ทำเผื่อบ้านพี่ตัวเนี่ยเจ้า ทำเผื่อบ้านพี่ชายเนาะ อ่า เดี๋ยวกำเดียวเราก็จะมาชิมรสชิมชาติดูนะเจ้า จางยังก็จะใส่ลงไปเนาะ จางเกลือใส่เกลือเนาะ จางผงนัวใส่ผงนัวนะ จาง อ่า พริกก็ใส่พริกนะเจ้า อันนี้จางเกลือไปน้อยเนาะเจ้า ใส่เกลือลงไปเนาะ ตามด้วยพริกนะเจ้า จางพริกก็ใส่พริกลงไปนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว คนคลุกเคล้าให้เข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ยำผักกาดส้มแบบเมืองเมืองเนาะ ใครมักใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อันกับแม่ตัวนะเจ้า ยำผักกาดดอง.